ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียนเรื่องเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์ Pojacademy จะช่วยคุณแก้ปัญหาได้
จากที่ได้ มาพบอาจารย์แล้ว คุณพี่ได้ข้อคิดหรือได้แนวทาง
โอ้ได้แนวทางได้ข้อคิดที่ดีจากอาจารย์มากเลย
ทาง
พอดีก็คิดแนวทางเราก็เป็นอะไรล่ะ ที่อาจารย์บอกเราไม่เข้าใจโมเดลที่หก
อืม
พอดีมันตรงกับงานของเราเราขายอาหารขายข้าวขาหมูอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ทำโลโก้ทำแบรนด์ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำโรงงานเลย
อืม
ก็โอเคนะ เพราะมันเป็นสิ่งดีๆ สิ่งที่ ไม่ดีบางครั้งเล็กๆอาจารย์ก็แนะนำว่าจะแก้ไขยังไง แล้วก็ ทำตามนะ เพราะว่า รู้สึกว่า มันถูกใจอะเนาะ ถ้ามาเจอสิ่งดีๆมันก็ถูกใจแล้วอาจารย์ก็แนะนำแต่สิ่งที่ดีมันก็โอเค
อืม
ขอบคุณอาจารย์ธนาพจน์มากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ ปีห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปดพุทธ อืม
ห้องโถงใหญ่ก็ว่าจะทำตกแต่งภายในตรงนี้จะเป็นตู้เป็นอะไรแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ถ้าเรามาทำตรงนี้เราก็ไม่มีเงินไปค้าขาย เราก็เลือกเอาที่จะหาเงินก่อน
เนี่ยหลวงพ่อคูณได้เนี่ยหลวงพ่อคูณ
ค่ะ
ไปหลวงพ่อคูณได้
ค่ะแล้วทีนี้พระพระเจ้าอยู่หัวจะติดฝั่งไหนอันนี้มันเป็นรูปเดิมเราไม่ได้ปลดล็อก
โอเคได้เนี่ยตรงตรงนี้ก็ถือว่าดีตรงนี้ถือว่าดี
ค่ะ ค่ะ
เปิดทางเขาจะดูทางเข้าไปข้างนอก
ลองดูให้ที่อาจารย์แต่เรา
มี มีกี่ห้อง
อันนี้อันนี้ห้องนี้
ตั้งแต่พฤษภาหกเจ็ดไปเนี่ยก็ไปขอบ้านเลขที่ใหม่ หนึ่ง
หลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไป ได้